สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนต้นไม้แถวย่านนนทบุรี วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูสนเกวิเลียครับ สนเกวิเลียมีหลายชนิด เดี๋ยวเราจะพาไปดูพันธุ์ที่หายากครับ ไปดูกันครับ เพื่อนๆครับ ข้างหน้าเราเนี่ยครับผมเรียกว่าสนเกวิเลียครับผม สวยไหมครับ สนเกวิเลียเป็นไม้ตระกูลสนครับผม
ไอริสธรรมดา
ครับ
ไม่ธรรมดา ขายขาหมดแล้วตัวละ3ตัวละ4 ไอแบบธรรมดา หาซื้อง่าย
ครับ เป็นไม้ที่มีดอกสีเหลืองครับผม ครับเดี๋ยวดูลำต้นเขา
ไม่ได้ กลัวแพง
แพงไม่ต้องถ้าแพงไม่ต้องบอกราคา
<laughs>
ประหยัดบอกได้
แพงไม่ต้องบอก
แต่นี่มันเป็น แพงไม่หน่อย ตัวละ4,000
เดี๋ยวเพื่อนดูครับผม อันนี้ต้นวาซาบิเซีย เดี๋ยวเราไปดูต้นสนเกวิเลียต้นเล็กกันครับ นี่ เห็นไหมครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นดอกสีชมพู อันนี้เราเคยพาเพื่อนๆมาดูแล้ว อันนี้เรียกว่าสนบลูไอซ์ เป็นไม้นอก มันจะมีสองสายพันธุ์ มันมีหลายสายพันธุ์ครับ แต่ว่าที่ อยู่ในเมืองไทยก็จะมีสายพันธุ์จีนและสายพันธุ์ญี่ปุ่น แต่ถ้าสายพันธุ์ญี่ปุ่นจะ มีเขาเรียกว่าน้ำมันหอมระเหยครับ ครับ เดี๋ยวไปดูสนเกวิเลีย มันจะมีต้นเล็กครับผม เดี๋ยวเพื่อนดูลูกเขา